ทำไมไฮยีน่าถึงเดินสองขา หลายคนอาจจะเคยเห็นคลิปวิดีโอการเดินที่แปลกของไฮยีน่าตัวนี้มาบ้างแล้ว การเดินที่ไม่ปกติของสัตว์สี่เท้า โดยเคลื่อนไหวด้วยการใช้ขาหน้าเพียงสองขาในการก้าวเดิน และยกขาหลังขึ้นโดยใช้ขาหน้าแบกน้ำหนักเอาไว้ การที่มันทำเช่นนี้ไม่ได้ต้องการหลอกล่อหรือกวนส้นเท้าสิงโตแต่อย่างใด และมันก็ไม่ได้อยากเดินด้วยท่าที่ยากลำบากนี้ แต่เพราะเมื่อหกเดือนก่อน มันได้ถูกสิงโตกัดจนกระดูกสันหลังหักและเป็นอัมพาต ซึ่งคาทานมอช่างภาพสัตว์ป่าได้พบมันครั้งแรกและได้บันทึกภาพของมันเอาไว้ ที่อุทยานแห่งชาติครูเกอร์ในแอฟริกาใต้ เขาคิดว่ามันน่าจะมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่นาน เพราะมันอาจหาอาหารไม่ได้และตกเป็นเป้าหมายของนักล่าได้อย่างง่ายดาย แต่มันก็ปรับตัวและเรียนรู้ที่จะเดินด้วยสองขาของมัน มันสามารถเดินทางเป็นระยะไกลถึง หก กิโลเมตรใน สอง ชั่วโมง ไฮยีน่าตัวนี้ไม่เพียงแต่ปรับตัวให้เดินด้วยสองขาหน้าของมันเท่านั้น แต่มันเอาชนะธรรมชาติของสัตว์กินเนื้อได้อีกด้วย มันไม่สามารถไล่ล่าเหยื่อตัวใหญ่หรือวิ่งได้เร็วอย่างที่เคยเป็น แต่มันเลือกที่จะหาเหยื่อตามแม่น้ำ เลือกที่จะตามเหยื่อที่เดินช้าๆ เช่นเต่าหอยทากรวมทั้งกิ้งกือหรือแมลง ซึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่อาหารปกติของไฮยีน่าแน่นอน หากดูจากคลิปแล้ว ดูเหมือนว่าอาหารที่มันหาได้ จะเพียงพอให้มันมีชีวิตอยู่ได้อย่างไม่ยากเย็นจนเกินไป และหวังว่ามันจะสามารถรอดชีวิตไปได้อีกนานๆ นกกระสาแล่นบนน้ำได้อย่างไร ภาพที่คุณเห็นต่อไปนี้อาจทำให้ใครหลายคนเกิดความสงสัยว่านกกระสาตัวนี้แล่นไปบนผิวน้ำได้อย่างไร มันไม่ได้มีพลังพิเศษเหมือนกับซูเปอร์ฮีโร่ แต่การโต้คลื่นนี้เกิดจากการเคลื่อนไหวใต้น้ำของฮิปโป ซึ่งถือเป็นพฤติกรรมปกติของนกกระสาในแอฟริกา และมักพบเห็นนกเหล่านี้กำลังแล่นอยู่ในน่านน้ำของซันเซ็ตแดม นกกระสาสีเทาเป็นนักล่าที่ยอดเยี่ยม มันกินปลาเป็นอาหารหลัก แต่จะออกหาอาหารทุกอย่างตั้งแต่แมลงไปจนถึงสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็ก พวกมันมักจะล่าในพื้นที่น้ำตื้น ยืนนิ่งๆอยู่บนโขดหินหรือทราย หรือแม้กระทั่งสัตว์ขนาดใหญ่ที่อยู่ในน้ำ พวกมันเกาะอยู่บนหลังของฮิปโปที่อาศัยอยู่ในน้ำ ที่ดูแล้วมันช่างเท่ซะเหลือเกิน พฤติกรรมนี้น่าจะช่วยให้นกกระสาจับปลาได้สะดวกขึ้น ย้อนกลับไปในปีคศสองพันสิบหก ช่างภาพเกลอฮาร์ดเกลเดนไฮได้ถ่ายภาพชุดที่ยอดเยี่ยม ที่แสดงให้เห็นถึงนกกระสาสีเทา ที่โจมตีปลาได้สำเร็จจากการออกล่าโดยที่เกาะอยู่บนหลังของฮิปโป และพวกมันยังเกาะอยู่บนหัวของฮิปโปเพื่อกลืนปลาที่มันล่ามาได้อย่างสบายใจดูเหมือนว่านกกระสาแห่งซันเซ็ตแดมจะได้เรียนรู้การใช้ฮิปโปในการช่วยหาอาหารฮิปโปช่วยให้นกกระสาประหยัดพลังงานไม่ชัดเจนว่าฮิปโปคิดอะไรอยู่เมื่อนกกระสาขี่หลังของพวกมันแต่สัตว์กินพืชขนาดใหญ่ชนิดนี้ดูเหมือนจะไม่สนใจเจ้านกตัวน้อยพวกนี้เลย ทำไมเสือชีต้าที่สังเกตเห็นจระเข้แต่ยังคงกินน้ำต่อไปโดยไม่หนี คลิปนี้เกิดขึ้นที่อุทยานแห่งชาติครูเกอร์ในแอฟริกาใต้ขณะที่แม่เสือชีต้าได้พาลูกเสือวัยหนุ่มสองตัวไปกินน้ำบริเวณริมน้ำที่มีจระเข้ยักษ์แม่น้ำไนล์อาศัยอยู่จระเข้แม่น้ำไนล์เป็นจระเข้ที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับสองรองจากจระเข้น้ำเค็มที่สามารถฆ่าได้แม้กระทั่งสัตว์กินเนื้ออย่างสิงโตเสือชีต้าหรือแม้แต่ช้างหากต้องเข้าใกล้สระน้ำหรือแม่น้ำพวกมันจะต้องใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างมากเพราะจระเข้เป็นสัตว์ที่สามารถเข้าใกล้และซุ่มโจมตีโดยที่ไม่รู้ตัวและถ้าสังเกตดูดีๆจะเห็นได้ว่าลูกเสือชีต้านั้นรู้ตัวว่ามีจระเข้เข้ามาใกล้แต่ทำไมมันกลับไม่ถอยห่างออกมาจากสระน้ำและเลือกที่จะกินน้ำต่อไปหากมองจากคลิปวิดีโอจะเห็นได้ว่าเสือชีต้าตัวนี้รู้ว่าจระเข้เข้ามาใกล้แล้วและยังแสดงการข่มขู่ออกไปแม้จะดูเหมือนว่ามันระวังตัวแต่ก็ไม่ยอมหนีไปกินน้ำที่อื่นเหตุผลหลักน่าจะเกิดจากประสบการณ์ที่น้อยเสือชีต้าในคลิปนี้ยังเป็นลูกเสือวัยรุ่นมันอาจประเมินกำลังศัตรูพลาดไปและอีกหนึ่งเหตุผลคือจระเข้เข้ามาใกล้กว่าที่มันคิดก่อนที่จะรู้ตัวมันจึงเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นได้ถึงแม้ว่าแม่ของมันจะอยู่ใกล้ๆแต่มันก็ไม่สามารถช่วยอะไรได้เลยทำได้เพียงแต่ยืนมองลูกของมันถูกลากลงไปกินในน้ำอย่างโหดเหี้ยมและหวังว่าลูกอีกตัวของมันจะได้รับบทเรียนในครั้งนี้และระวังตัวมากขึ้นถ้าจะมากินน้ำในครั้งต่อไป ทำไมนกอัลบาทรอสจึงยอมให้มนุษย์เอาไข่ของมันไปได้อย่างง่ายดาย คลิปนี้เกิดขึ้นในประเทศนิวซีแลนด์ นกอัลบาทรอสเพศเมียอายุ ยี่สิบห้า ปี ที่มีชื่อว่า วาย อาร์ เค กำลังฟักไข่ลูกของมัน แต่ทำไมมันจึงยอมให้มนุษย์เอาไข่ของมันไปได้อย่างง่ายดาย นกอัลบาทรอสเป็นนกทะเลที่บินได้ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก เมื่อกางปีกออกอาจกว้างได้ถึง สามจุดห้า เมตร แม้แต่ขนาดตัวที่เล็กที่สุดยังกว้างได้ถึง สอง เมตร นกอัลบาทรอสจะบินอยู่ตลอดเวลา โดยสามารถบินได้ไกลถึงวันละ หนึ่งพัน กิโลเมตร เพียงเพื่อหาอาหารกลับมาเลี้ยงลูกมันเท่านั้น เมื่อนกอัลบาทรอสอยู่บนพื้นดิน มันกลับมีพฤติกรรมที่งุ่มง่าม เนื่องจากไม่ถนัดในการเดิน เพราะมีฝ่าเท้าที่แผ่แบนเป็นพังผืดเหมือนกับตีนเป็ด มันสามารถมีชีวิตอยู่ได้นานถึง หกสิบ ปี และนี่คือขั้นตอนการนำไข่ปลอมไปแลกกับไข่จริง ทั้งนี้เพื่อตรวจสอบว่าไข่ของนกอัลบาทรอส มีการเจริญเติบโตได้อย่างเหมาะสมหรือไม่ หากมีสภาพไข่ที่ไม่ดี นักวิจัยอาจจะนำไข่จริงไปฟักที่ศูนย์วิจัย ซึ่งจะปล่อยให้พ่อแม่นกนั่งฟักไข่ปลอมไปจนกว่าลูกจะเกิด หลังจากนั้นจึงนำลูกมาให้พ่อแม่นกเลี้ยงต่อไป แต่ถ้าหากไข่เจริญเติบโตได้ดี นักวิจัยจะปล่อยให้พ่อแม่นกฟักไข่จริงด้วยตัวเอง มันเป็นการรับประกันโอกาสรอดของลูกนกให้มากขึ้น แต่ไม่ใช่ว่าใครจะสามารถทำแบบนี้ได้ทุกคน นกอัลบาทรอสเป็นนกที่หวงไข่และลูกของมันมาก มันจะแสดงอาการข่มขู่ด้วยการทำปากกระทบกันให้เกิดเสียง แต่ในคลิปนี้ที่นักวิจัยสามารถนำไข่ของมันไปได้นั้น เกิดจากการไว้ใจซึ่งกันและกันของพ่อแม่นกกับมนุษย์ ที่รู้ว่ามนุษย์จะไม่ทำอันตรายกับไข่และลูกของมัน จึงยอมให้มนุษย์เอาไข่ไปได้อย่างง่ายดาย และเขายังนำไข่ไปแบบนุ่มนวล ใช้ไฟฉายส่องเพื่อตรวจสอบ และจบด้วยการให้รางวัลเป็นหญ้าแก่พวกมัน ในปัจจุบันนกอัลบาทรอสมีสถานะความเสี่ยงขั้นวิกฤตต่อการสูญพันธุ์ นี่จึงเป็นวิธีการช่วยเหลือพวกมันได้ดีที่สุด แถมยังมีการ live stream สดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อดูพฤติกรรมและความปลอดภัยของพวกมันอีกด้วย ทำไมสุนัขจิ้งจอกจึงกระโดดเอาหัวปักลงไปในหิมะ หลายคนที่เห็นคลิปนี้ครั้งแรกอาจจะคิดว่าเจ้าสุนัขจิ้งจอกตัวนี้กำลังเล่นอะไรอยู่ มันกระโดดขึ้นและเอาหัวปักลงพื้นดิน แต่พอดูดีๆแล้วพวกมันไม่ได้ทำเล่นๆ แต่เป็นวิธีการหาอาหารของมัน เพราะในฤดูหนาวพื้นที่ที่เต็มไปด้วยหิมะ เหยื่อของมันจะหลบซ่อนอยู่ใต้หิมะ วิธีที่ดีที่สุดคือการเอาหัวปักหิมะอย่างรวดเร็วเพื่อจับเหยื่อ เรื่องนี้เกิดจากการสังเกตสุนัขจิ้งจอกจำนวน แปดสิบสี่ ตัวในหลายสถานที่ และการกระโดดเกือบ หกร้อย ครั้ง เพื่อดูวิธีการกระโดดของมันว่ามีอะไรพิเศษหรือไม่ จนสุดท้ายนักวิจัยได้เห็นบางสิ่งบางอย่างที่น่าสนใจ เกี่ยวกับการกระโดดของพวกสุนัขจิ้งจอก จากการสังเกตพบว่าเพื่อให้การล่าแม่นยำยิ่งขึ้น พวกมันจะกระโดดไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งมันมีโอกาสสังหารเหยื่อสำเร็จถึง เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ หากมันกระโดดในทิศทางตรงกันข้าม จะมีโอกาสสำเร็จ หกสิบเปอร์เซ็นต์ และหากเป็นทิศทางนอกจากนี้จะเหลือเพียง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ทำไมพวกมันจึงกระโดดไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือหรือทิศตะวันตกเฉียงใต้ พวกเขาพบว่าจิ้งจอกกระโดดแบบนี้โดยไม่คำนึงถึงช่วงเวลาว่าจะมีเมฆปกคลุมหรือไม่ และลมจะเป็นยังไงมันก็กระโดดไปทางนั้นอยู่ดี นั่นเพราะสุนัขจิ้งจอกพวกนี้คำนึงถึงความได้เปรียบ การกระโดดไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ จึงไม่ใช่สิ่งที่มันทำชั่วคราว นักวิจัยเชื่อว่าพวกมันรู้สึกถึงสนามแม่เหล็ก ไม่เพียงแค่เห็น ได้ยิน สัมผัส ลิ้มรสและกลิ่น พวกมันยังรู้สึกถึงสนามแม่เหล็กของโลกอีกด้วย จริงๆอาจไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะมีนก ฉลาม เต่า หรือแม้แต่มด ก็สามารถทำสิ่งนี้ได้เช่นกัน แต่สุนัขจิ้งจอกเป็นสัตว์ชนิดแรกที่เรารู้จัก และใช้สิ่งนี้ในการล่าสัตว์ แต่ยังไงนี่ยังเป็นทฤษฎีที่ต้องใช้เวลาในการพิสูจน์เรื่องนี้อยู่ และความลับเล็กๆของสุนัขจิ้งจอกที่เอาหัวปักหิมะ มันสามารถระบุตำแหน่งของเหยื่อที่อยู่ใต้หิมะที่หนาถึง สาม ฟุต และมีรายงานว่ามันรู้ตำแหน่งในระยะ ยี่สิบห้า ฟุตเลยด้วยซ้ำ หากดูจากคลิปจะเห็นได้ว่ามันสามารถปักหัวลงไปในตำแหน่งของเหยื่อแบบไม่ต้องวิ่งหาเลยทีเดียว